สูงไหม
อืมถูก
ขาลอยเนี่ยวันแม่ปีนี้มีอะไรจะให้ฉัน
มีอะไรเหรอลูก
วันแม่นะแกต้องให้ฉันสิ
วันแม่เขาต้องให้แม่
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
ให้อะไรจะให้อะไรตูน
อยากให้อะไรก็ให้มาเถอะ
ให้อวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน
ตายเฉยแล้วก่อนในฐานะที่เธอดูแลไข้ฉันทั้งวัน เรามาแต่งลุคคู่กันเนี่ยฉันแต่งหน้าให้ฉันไม่ได้แต่งหน้าให้เธอนานละแล้วเล่าเมามอยนะ Cobra Style วันนี้ฉันจะแต่ง feel e-girl ให้เธอ
คืออะไร
ให้ทายคืออะไรทายมา
อีเกอร์คืออะไร
อ่ะให้ทายไงพูดมาสิ
สายฝอ
ไม่ใช่
เกอร์คือ
อ่ะคืออะไรล่ะ
ก็สายฝอไง
ไม่ใช่ เป็นสายฝอแต่เป็น feel ไหน
feel e-girl ไงลูก
คือมันจะเป็น feel แบบวัยรุ่นยุคนี้เธอเขาจะแต่ง e-girl เป็น feel แบบร็อกร็อกมันเป็นสิวอะแม่เมืองแม่กูยังเป็นสาวอยู่นะเว้ยขยับไปดูดิ นี่เป็นสิว อยู่มา46 ปีละแต่งตัวจัดๆสุดเลยเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
17 18
17 18แต่งเป็น feel ไหนเดทสั้นๆสีอะไรชอบใส่สีอะไรชอบสีอะไร
สีดำสีแดง
แรดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็ดูลูกสิ ดูลูกเถอะ
ดูแม่ให้ดูลูกเหรอ
ดูลูกตอนนี้นะอดีตแม่ก็น้อย
ฟิแรงขนาดหนูเลยเหรอ
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรงเท่าแต่แรงแต่ไม่แรงเท่าฉันป่วยเป็นไงบ้างคิดว่าฉันจะตายเลยสิ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นโรคเส้นเลือดฝอยแตกกันเยอะช่วงเนี้ย
โอ้ยไม่ใช่ฉันหรอก
มันอันตรายลูก
ฉันไม่ใช่ฉันหรอก
คนเรามันก็ต้องคิดไม่ถึงมั่งคนเราบางที
ขยับ
อยู่ๆล้มลงขึ้นมาเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
ตูใช้เป็นรองพื้นชีเบอร์2ให้กับแม่นะครับแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปเบรกด้วย สีแป้งเอาถ้าเกิดมันขาวเกินไป
อันนี้เบอร์2
ใช่เธอใช้เบอร์อะไร
เบอร์1
หา
ใช่เพราะว่าเบอร์1อ่ะชีอ่ะหน้ามันมีประกาย
แต่มันไม่ได้เหมาะไง
มันไม่เหมาะแต่หน้ามันนั่นจริงๆนะตูนใช้เบอร์1และแป้งเบอร์2
อ๋อมันก็จะ
อืม
drop ลงมาหน่อย
ใช่แต่เดี๋ยวนี้หน้าไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นเพราะว่าส่วนมากจะใช้แค่แป้งตลับพอ
แป้งของชีปะ
แป้งของชี
เรียนที่ไหนมาคะเจ้
ใช่มหาลัย พ่อแม่
คือ
มหาลัยที่พ่อแม่สอนเอา
อ๋อแปลว่าอะไร
สอนเรามา ก็เรียนกับพ่อกับแม่เนาะ
<laughs> แก อย่าวีน เธอว่าเธอเป็นคนที่แบบโตไวปะหมายถึงใช้ชีวิตคืออย่างหนูอะหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูอะเรื่อยๆแบบแผนคือเรียนมาเรื่อยๆมัธยมมหาลัยแล้วก็ทำงานเรื่อยๆแต่ว่าแค่แบบตอนทำงานรู้สึกโชคดีหน่อยตรงที่ไม่ต้องทำงานบริษัททำงานแบบในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ทำแต่อย่างเธออะมันเป็นรุ่นยุครุ่นลำบากเธอรู้สึกว่าเธอเหนื่อยไหมแล้วเธอรู้สึกว่าเธอใช้ชีวิตของผู้ใหญ่ไวไหมเพราะว่าเธอท้องฉันตอนเธอยังเด็กอยู่ด้วยนะ
ไม่เด็กหรอก16แล้ว
โอ้ยเด็กนะสำหรับฉันอะม.4อะ
ไม่เด็กแล้ว
ไม่ถ้ายุคนั้นไงยุคนั้นก็ยุคเนี้ย
มันไวเนาะ
ไวสิเธอว่าไวไหมล่ะแล้วเธอจัดการยังไงเคยแบบลำบากมากๆขนาดไหน
อยู่ได้
เล่าหน่อยอยู่ได้คืออยู่ยังไง
ไอ้ความลำบากนี่มันคนละอย่างกับตูนเนาะความลำบากนี่อายุเยอะอย่างต้อแล้วว่าความลำบากมันไม่ใช่แล้วอะ
ยังไงวะ
มันผ่านมาเยอะแล้วไงลูก
อืม
อย่างมันลำบากเคยลำบากคือไม่ใช่เราสบายมาก่อนหรือแล้วเรามาลำบากนี่มันมาอย่างนี้อยู่แล้วชีวิตใช้มาอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเหมือนไม่มีอะไรที่แบบโอ๊ยกูลำบากอะไรนี้มันไม่ใช่ไง
อืมอืม
คือเราทำเคยทำเราก็เราเคยใช้ชีวิตของเราอย่างนี้นะจะให้ไปเป็นแบบนั่งเฉยๆนั่งอะไรอย่างนี้แบบโอ๊ยกูทำไมจะต้องไปลำบากทำอันนั้นทำอันนี้มันไม่ใช่ตอไง
อืมคือเราอยู่นิ่งๆไม่ได้เพราะว่าเราทำมาตลอด
อืมอืม มันทำมาแล้วแล้วมันไม่ใช่ความลำบากคือมันเป็นอะไรชีวิตที่ของเราที่เราต้องทำ
เคยเป็นสาวโรงงานนะแม่กูอะเขาเคย
20 ปี
20 ปีเลยเหรออุ้ยก็ตั้งแต่ฉันเป็นเด็กเนาะไหนเล่าให้ฟังหน่อยต้องตื่นกี่โมงไปทำอะไรบ้างที่นั่น
ตื่นตี 5
อืม
บางทีก็ตี 4มาช่วยยายทำหม้อแกง
เล่าสิยังไงอะตี 5ไปทำงานแล้วเขาให้ทำอะไรบ้าง
ตี 5ตอนก็หลับบนรถเนาะ
อืม
หลับบนรถเขาทำไงเขาก็เย็บผ้านั่นแหละลูกกล่องนึงก็80ตัวเสื้อใน
ต่อวันเหรอ
โอ้ยวันนึงก็ทำเยอะลายนึงอะนึกออกไหมลายนึงจะมีอยู่40คนแล้วต้องทำให้เป็นตัวให้ได้วันนึง2,000
อืม
3,000ตัวอะไรเงี้ย
3,000ตัววันหนึ่งแต่ฉันขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะแม่ฉันเป็นคนขยันมากคือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยุคหนึ่งตอนที่ฉันเด็กๆอ่ะแม่ฉันก็จะเป็นวัยรุ่นชีก็จะเที่ยวแต่พอชีโตมากๆชีก็จะขยันมากแบบอย่างที่เขาบอกอ่ะตื่นเช้ามาช่วยยายก่อนช่วยยายเสร็จไปทำงานปุ๊บกลับมาเขาก็ช่วยยายอีกนะช่วยเก็บร้านขายของล้างจานคือตอนกูเป็นเด็กอ่ะกูก็เที่ยวมึงกูก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะแบบเหนื่อยไหมอะไรยังไงพอกูโตมากูกลับไปต่างจังหวัดกูไปช่วยยายอ่ะมึงเหนื่อยมาก
เหมือนว่า
เหนื่อยมาก
มันเป็นอะไรที่มันเป็นธุรกิจของบ้านเราเนาะ
อืม
เราขายขนม
อืมซึ่งขายขนมมันเหนื่อยมาก
อันนี้ขอไปเอาสักแก้วนึงได้ไหม
อะไรอะ
น่ะ
เช็คก่อน
มาคอมันแห้ง
อะไรคอแห้ง
น้ำเป๊ปซี่ ผสมนะ
<laughs> ผสมอะไรบ้าง
ผสมเป๊ปซี่โซดา
เป๊ปซี่กับเป๊ปซี่กับอะไร
โซดา
เอ๊ะกินแปลกๆเนี่ยคนนี้
มันกินแล้วมันจะติดลม
<laughs> ติดลม
ฉันมาเฝ้าเธอนี่แหละฉันถึงติดเหล้า
เธอมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ คุณผู้ชมเขาคิดนะ เธ กินเหล้าแต่เธอเป็นสาวๆค่ะเออแล้วเวลาเธอเห็นฉันชอบไปกินเหล้าเธอไม่เคยบ่นฉันเลยนะหรือว่ารู้อยู่แล้วห้รือว่ารู้อยู่แล้วแม่เป็นไงลูกเป็นงั้นเธอจะหันหน้าหนีฉันไปไหน
โอ ย ไม่คิดหรอก คนเรามันก็ต้องสังสรรค์ใช่ไหม
แล้วฉันเป็นคนที่เพื่อนเยอะ
แต่เองมันไม่ใช่สังสรรค์แล้ว มันติดงอมแงมแล้วนะ
หลอนฉันเพื่อนเยอะฉันสังคมใหญ่เคยทำงานแบบอะไรที่แบบรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่อยากทำแล้วปะ
มีอยู่ที่หนึ่งโอ้ยงานคลังสินค้า
อืมอืม
เหนื่อยมากเอาขอบคุณจ้า มันติดลมทำไปแล้วมันแบบว่า เหนื่อยมากเลยตูน
อืม
ตรงตำแหน่งนั้นเหนื่อยมาก
อืมเล่าเรื่องผัวให้ฟังหน่อย
โอ้ยพอ
ฉันอยากรู้อ้าววันนี้วันแม่ฉันจะอยากรู้เรื่องแม่บ้างสิผัวที่ได้เป็นมาเป็นฉันเนี่ยไปเจอกันได้ยังไง
พ่อของลูกเหรอ
เออพ่อของดิฉันนี่แหละพ่อของ
โอ้ยรักสุดสวาทขาดใจ
ไปคือเป็นไปเจอกันได้ยังไง
เจอกันไปเที่ยวนี่แหละเจอกันรักมันมาก
เออตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
มันก็ ไอ้15รักมันมากขนาดไหนรัก
รักมันมากจนอีกปีท้องเลยอะทุกคน
แล้วตามมันความมันเจ้าชู้ตามตามพอเราไม่รักมันมันก็กลับรักเราเราไม่มีใจให้มันแล้วลูก
เฮ้ยแกเหมือนซีรีส์เกาหลีอะ
เออเหมือนมากเลยลูกแบบ
อ่ะแล้วผัวใหม่เป็นยังไง
โอ้ไม่ก็ดีเวอร์
ดีเวอร์คือยังไงเฮ้ยแกเคยมีผัวเด็กกว่าแกด้วยนี่
โอ้ยคนไหนอีกอะ
เชื่อปะฉันอยากทำคลิปตามหาพ่อ
โอ้ยไม่ต้องไปทำหรอก
คือแม่ฉันรู้อยู่แล้วว่าแม่แล้วก็ยายจะพูดแบบนี้แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะคนเรามันอยากเห็น
ไม่ต้องไม่ต้อง
ว่ามันเกิดมาจากควยของใคร
ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ได้นั่นตูน
เราไม่จำเป็นต้องไปสานสัมพันธ์ต่อเขาก็ได้แค่อยากเห็นหน้าเห็นตาเชื่อป่ะรูปสักรูปฉันยังไม่เห็นเลย
มันจะมาขอเบอร์โทรช่วงนั้นที่เองจะเกณฑ์ทหารนะมันรู้ไงมันอยากเห็นลูก
แล้วมันรู้ไหมล่ะว่าลูกเป็นผู้หญิงคนสวยอะ
มันอาจจะเจอในเฟซเจออะไรก็ได้เพราะว่าคนสลกบาทก็เพื่อนมันเคยมาอยู่สลกบาท
ฮะตอนไหน
อ้าวตอนอยู่กินด้วยกันเนาะ
อ๋อ
มาผูกแขนมันมือไม่ต้องอยากตามหาบอกเลย
อืม
คนที่เป็นพ่อคนนะบางทีอะความสับเรา มีจิตสำนึกการ์ตูน
อืม
ครั้งที่ลูกคลอดมาน่ะเอาเงินมาให้ก็จริง
อืม
แต่ที่ลูกคลอดมาแล้วมาดูลูกมั่งไม่ใช่ไม่มาเลย
หลับตา อยู่เฉย แล้วยังไงเรามีผัวไปเรื่อยๆ
ไม่มีตอนนี้โสด
อ้าวทำไมตอนนี้โสดล่ะคะ
ไม่เอาใครไง
แล้วมีใครเอาไหม มึงเชื่อกูยังแม่กูของจริง
แต่ถ้าคนมีคนดีๆนะก็ไม่แน่ เพราะว่าชีวิตเรามาถึงรุ่นนี้แล้วเราจะเอาคนที่แบบโอ้ยไม่มีหลักทรัพย์มีแต่หนี้ไม่เอาหรอกอยู่กับลูกดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
ถูกต้องเธอคิดถูกที่สุด
ไม่ใช่อย่างตูนตูนยังคิดได้น้อย ตูนยัง
คืออะไรคิดน้อยคืออะไรเธอ พูดถึงใคร
เองนั่นแหละ
ถามหน่อยดิเสียใจปะที่ลูกเป็นกระเทยพูดมาเลย
ไม่
คือตอนแรกๆอะช่วงแรกๆเลยที่แม่เขาด่า
ไม่
รู้อยู่แล้วเหรอว่าเป็นกระเทย
รู้ช่วงนั้นก็แบบไม่ได้เสียใจเพราะว่าตอนไม่ได้หวังอะไรมากไง จะเสียใจอยู่อย่างเดียวลูกไม่มีหลานให้แค่นั้นแหละ
โอ้ยอีเวสอูดก็พอทนละ
หาเมียให้มันตักตัวนึงที่มันจะได้ทับมี ลูก
ฟังนะพักเจ้าลูกไปไหนอีกตัวมันตัวเดียวก็เหนื่อยแล้ว แต่เอางี้อยากมีหลานเหรอ
ก็อยากมีใครไม่อยากมีแล้วลูก
มีทำไม
เธอเห็นฉันรักเวทบุตรไหมฉันน่ะรักรัก
รักเกิน
เออ
รักจนลืมกูอ่ะ
ฉันรักฉันอยากมีหลาน
ถ้าอยากมีเป็นของตัวเองนะเธอก็ต้องออกจากงานมาอยู่กับมัน
แต่
ออกจากงานมาอยู่กับอีเวสบูดเลยจริงๆจะบอกว่าตูนสามารถเลี้ยงแม่ตูนได้นะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อประมาณ2 ปีก่อนที่ตูนแบบโดนดราม่าหนักมากๆอะไรเงี้ยคือตูนไม่มีงานเลย1 ปีเต็มเว้ยไม่มีใครจ้างไม่มีอะไรเลยจนตูนต้องใช้เงินเก็บของตัวเองที่แบบว่าจะเอาไปทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างอ่ะคือใช้จนหมดเลยใน1 ปีเพราะว่า1เราลืมปรับทัศนคติการใช้เงินเพราะว่างานเราไม่มีเราก็ใช้เงินเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละใช้จนหมดเลยก็เลยต้องเริ่มหาใหม่จริงๆทุกวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้ามามากนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความสดใสของน้องที่กลับมาแล้วเป็นไงช่วงนั้นที่ฉันโทรหาว่าฉันเศร้าหนักมากๆ
สงสารตูนมากเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าโลกของโซเชียลมันเป็นยังไงมันไวอ่ะโลกของโซเชียลมันไวอีกอย่างตัวเราก็เล่นโซเชียลอยู่แล้ว เออเราก็รู้เนาะว่าโซเชียลมันไวเฮ้ย
แกอย่าไปเม้นใครไม่ดีนะ
อ้าวเหรอ ก็นี่
แกไปเม้นใคร
พอนอนอยู่อ้าวเอ้ยวันรุ่งขึ้นอ้าวมีข่าวอะไรขึ้นมา
ไม่ฉันโทรหาเธอตอนตี 2ใช่ปะ
อันนี้ใช่แต่ข่าวอ่ะมันขึ้นมาโดยที่แบบว่าเฮ้ย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข่าวมาได้ยังไงดูมันออกมาขอโทษอะไรที่งงคนอื่นเขารู้กันทั่วแหละ
แล้วตอนนั้นที่ฉันบอกว่าฉันแบบอยากตายไม่อยากอยู่แล้วเธอรู้สึกไง
มันก็รู้สึก เรามีเขาคนเดียวทำไมเขาคิดอย่างนี้ทำไมลูกถึงคิดอย่างนี้
เธอคนเป็นล้านลุมด่าฉันอะ
แล้วเราก็จำลูกมันก็เป็นบทเรียนของเรา มันรุมด่าฉันยังไปเข้าไปคอมเมนต์อ้าวเหรอฉันยังแกล้งทำเป็นโง่เลย
แต่เหตุการณ์นี้มันก็ทำให้รู้สึกหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นมากแล้วก็กล้าปรับปรุงตัวแล้วก็กล้าเป็นตัวเองมาก
นี่เองก็อย่าไปยุ่ง
จริงๆฉันไม่ยุ่งไม่ได้นะแต่ว่าฉันยุ่งในขอบเขตที่ฉันโอเคดีกว่า
บางทีป้ากับแม่เขาโทรมาตูนเป็นไงมั่งอะไรมั่งทำไมถึงไม่รู้เออเนาะทำไมถึงไม่รู้กูก็มีลูกคนเดียวเนาะบางทีก็เออต้องมา <laughs> ดูต้องมาอะไรแล้วเงี้ย
อะไรนะเธอตอบป้ากับแม่ว่าไม่รู้
เออไม่รู้
แล้วเขาถามว่าแล้วเขาถามเธอว่าทำไมไม่รู้
ไม่ฉันก็เขาว่าเออทำไมไม่รู้เรื่องของลูกเลยหรออะไรอย่างงี้แบบก็คือนึกในใจว่าเออทำไมกูไม่รู้ทั้งที่เออก็กูก็มีลูกคนเดียวสนใจมันหน่อยอะไรมันหน่อยฉันก็แบบเหมือนมาให้เธอรำคาญมาทุกอาทิตย์มา
อ๋อ
อยู่อย่างนี้แหละ
แต่ฉันสิ้นแล้วนะ
ขึ้นรถไปขึ้นรถกลับเคที่บอกว่าแม่เหนื่อยไหมแบบ ขึ้นรถไปขึ้นรถกลับไม่เหนื่อยลูกถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนี่แหละจะเหนื่อย ถ้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนี่แหละจะเหนื่อย เปิดไม่
ความฝันเรามีไหมอย่าเพิ่งลืมตานะ
มีอยากจะเปิดร้านอะไรเงี้ยอยู่ในกรุงเทพเช่าที่สัก2 เมตรปะผ้าเย็บผ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นร้านหรูไม่ต้องเป็นอะไรเงี้ย
เอาจริงป้าฉันอยากเปิดแบรนด์เสื้อผ้ามากเว้ยแต่ฉันแบบหาคนเย็บไม่ได้
โอ้โหเย็บยากนะ จริงๆเย็บยากนะลูกต้องไปเรียนถ้าแบรนด์เสื้อผ้านี่จะต้องละเอียดนะ
ขายแบบเอาง่ายๆขายไวๆอ่ะจะลืมเลยนะ
เออเองต้องลงทุนจาก แค่นั้นแหละเดี๋ยวเอาเพื่อนมาช่วยเย็บ
ฉันคิดอยากทำหลายรอบแล้วยากมากกี่ตาเธออยากทำศัลยกรรมมะ
อยาก
อยากทำอะไร
จริงป่ะ
อยากทำอะไร
เอาจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เออพูดมาก่อนพูดมาก่อน
จะทำได้ไหม
ทำอะไรทำนมเหรอ
จัดฟัน
โอ้ยจริงอะทำไมอะ
ก็เนี่ยฟันมันเกยไง
นี่ ถอยหลังมาเป็นไงถูกใจไหม
สวย
<laughs>
สวยแบบ
เคยแต่งอะไรแบบนี้ไหมสมัยสาวๆ
ไม่เคยลูกฉันไม่มีความสามารถขนาดนี้
<laughs> จมูกอันนี้พอไลท์แล้วมันสวยนะเนี่ย
อันไหน
เธอทำจมูกใช่ปะ
ใช่ มันเหมือนมันยังไม่เข้ารูปเพราะว่าเราหน้าเรามันไม่ยุบปะ
มันเข้าแล้ว
ทำเมื่อเดือนสิงหานะรู้สึกว่าตัดไหมสิงหาและทุกวันเนี้ยนะที่คลินิกยังส่งข้อความให้อยู่เลยมีโบท็อกมีอะไรเงี้ย
ออกบ้าง อย่าไปทำนะ
โบท็อกเคยไปทำครั้งนึงในสมุทรปราการตอนนั้นหน้าตึงมากเลยอยู่ได้3 เดือน
มันตึงแล้วแบบเวลาหาวก็เมื่อย
มันเหมือนไม่ถาวรเนาะตูน
ไม่ถา
แล้วทำยังไงให้มันถาวร
ไม่ถานอกจาก
คือเราใช้
ใส่พลาสติก
อ๋อไม่แล้ว
ถ้าเกิดเธออยากหน้าตึงแบบ เธอต้องเนี่ย ตัดหนังแล้วเย็บตรงเนี้ยเอาจริงๆ
You prey on my weakness, satisfying you while I keep bleeding. I don't know why you act like you're innocent.
ในที่สุด ก็ทำได้ ตอนแรกอาจจะทำให้แม่เป็นยุคแบบ e-girl ทุกคนแต่ไปไม่ได้จริงๆเพราะว่าหน้าแม่กลัวหวานมาก ก็เลยมาเป็น feel แบบอะไรอะ60ละกัน60โปไหมวันนี้
นิดนึง
ไม่นิดเยอะอยู่ หายเมายัง
มึนไม่เมา
ถ้าให้แต่งอย่างนี้ไปแบบไปกับหนูอะจะไปปะ
ไม่
เอ้าไปเที่ยวกันไง
ไม่ไป
ทำไมอะแต่ฉันเลี้ยงนะ ที่อเมริกา
โอ้โหที่อเมริกาเดี๋ยวดูก่อน
ทำไมอะ
ถ้าถึงวันนั้นจริงๆอาจจะไป
ดูรู้อีกทีเธอชอบตรงไหนที่สุด
ชอบตา
เพราะอะไร
ก็มันมีเกล็ดนี่ไงลูกนี่โอ้โหมีที่สีม่วงนี่
เกิดพิศวาสเนาะ
สวยมาก
วันนี้วันแม่อวยพรหน่อยสิมา
ขอให้ตูนประสบความสำเร็จ
เอาแบบใหม่ๆบ้างเอาใหม่ๆเอาใหม่ๆมีผัว
งานเยอะๆงานเยอะๆแล้วก็ มีผัว รวยๆลูก
เออต้องมีผัวรวยกว่าเรานะ
รวยๆงานเข้าตลอด มีเงินให้แม่ให้
สรุปไม่ให้มีเงินใช้เองเลยยืนใช้ให้แม่
มีเงินใช้แบบเหลือเฟือให้แม่ให้
ไม่ขาดมือ
ไม่ขาดมือลูกสุขภาพแข็งแรง
ให้อีเวสวูด
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
จริงๆสุขภาพเป็นอะไรที่แบบหนูว่าเป็นโรคที่แบบเป็นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
เราก็ต้องทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นกว่านี้
เช่น
เราทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็สุขภาพกายที่ดี
ออกกำลังกายกินผักผลไม้วันแม่ปีนี้ก็ไม่ขออะไรมากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งปีนะคะมาช่วยดูหมาว่าง่ายๆคือมาเนี่ยไม่รักกูหรอกมารักอีวูดรักหมา
มาดูแลตูนเหมือนกัน
ของถึงหรือยังสั่งลาซาด้าไปเนี่ยสั่งอะไรอาหารเวทวูด วันแม่ปีนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับอยู่กับคุณแม่เอาจริงๆไม่ใช่แค่ปีนี้หรือตอนนี้แต่แค่ตูนทำคลิปในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนรู้จักว่ามันคือวันแม่ก็รักแม่ทุกๆวันนะคะท่านอยู่กับเรา happy ไปด้วยกันสำหรับคนที่เสียคุณแม่ไปแล้วแบบเพื่อนตูนหรืออะไรเงี้ยยังไงก็ระลึกถึงท่านนะคะในมุมที่ดีๆเนาะขอให้ท่านก็อยู่กับเราแหละอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยอยู่ดูแลเราอยู่มองเราตลอดเวลาขอให้วันแม่ปีนี้มีความสุขทุกคนครับส่วนดิฉันนั้นก็ทำงานชดใช้กรรมให้แม่ ได้เผาผลาญแต่ชีใช้เงินไม่เยอะชีแบบขี้งกมึงจริงๆขี้งกปิดคลิปให้หน่อย
วันแม่ ปิดคลิป บอกดิอะไร
ปิดคลิป
ยังไง
ปิดเคยดูช่องฉันไหมเนี่ย
ก็ วันแม่นะคะเคยดูเดี๋ยว <laughs> วันแม่นะคะไม่มีอะไรมากก็
เอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
ถ้าคิดถึงแม่ก็บอกรักแม่เนาะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโซเชียลหรือว่าโดยตรงก็บอกรักแม่บอกรักแม่ดีที่สุดถึงเราไม่มีอะไรให้คำว่ารักก็คือแบบปลื้มอะความเป็นคนเป็นแม่ก็ต้องปลื้มใช่ไหม
เออ แต่ฉันไม่เคยพูดกับเธอเลยนะ
ใช่ใช่แต่ อย่างตูนนี่มันไม่เคยพูดแต่มันก็เราทำไงได้เรามีเขาคนเดียวเราก็ต้องรู้ว่าเขาก็รักต้องรักเราเรารักเขาเราก็ต้องเขาก็ต้องรักเรา แต่มันไม่เคยพูดนะแม
ฉันน่ารักทุกคนแหละที่อยู่ในรอบกายฉันน่ะทำไมฉันต้องมาว่างพูดนั่งอะไรแต่แม่ฉันเนี่ยต้อง
่ เนาะ แต่
แม่ฉัน5,000อะไรอย่างเงี้ยฮะ2,000 3,000 หน่อย
อันนี้มันคือค่าน้ำนม
ตาย
เองว่านะ
กูเลิกนมตั้งแต่กี่ขวบ
เองว่าไง
ตอนนี้ยังจ่ายค่าน้ำนมอีกเอาปิดคลิปให้หน่อย
อะไรนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ
skip ไม่กดกด skip กดข้าม
อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์กด Subscribe
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ
คอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์นิดนึงช่องเอลี่แบคโควา
แกพูดไม่ได้ ไอ้เรื่องแม่คอป้า
ช่องเอลี่แบคโคบ้า
รู้ไหมเนี่ยลูกทำอาชีพอะไรเนี่ยรู้ไหม
อาชีพ ช่างแต่งหน้า
เอาเหอะ
เดี๋ยว
เอาเหอะ
อาชีพอะไรอาชีพอะไรเร็ว
โอ๊ย บ๊ายบายค่ะทุกคน
I just can't buy me, so you Better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.